อ่าครับมื้อนี้มาหลงป่าคาเฟ่นะครับ มีราชรถมาเกย <laughs> มันก็มืดแต่ว่า หลงป่าคาเฟ่อยู่กลางเมืองน้ำหาอย่างนะครับ ครับเป็นคาเฟ่ร้านอาหารอยู่ในเมืองนะครับ ผู้ใดบ่มาก็บ่รู้ละหาบ่เห็นเลยล่ะ หลงป่าคาเฟ่ งามหลายนะครับ ในเมืองในเมือง ต้นไม้งาม โอ้ สุดยอดเลยครับบรรยากาศ งามหลาย คนก็มาเบิ่งหลาย
มาทายเนาะห่วยเรามาลิ้นเนาะ เบิ่งเทวดาบุญ เบิ่งเทวดา เบิ่งเทวดา น้ำเนาะ
นะครับ อยู่เป็นร้านอาหาร ที่อยู่ในเมืองใจกลางเมืองอุดรเลยครับ ผู้ใดมีโอกาสให้มาเบิ่งเด้อโอ้โห มีหม่องท่องเที่ยวอย่างงามมีอาหารให้กินนะครับ มาเปิดไอ้น้ำเปิดน้ำพุ ย่างชมได้สบายเลยครับ มีไอหมอกนะครับ นะครับไอหมอกครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ หลงป่าคาเฟ่ โอ้โห ต้นไม้มันได้ไอ้น้ำมันก็ชุ่มชื่น ไหลตลอดเมื่อแล้วครับ อืมเป็นไอเดียที่ดีมากนะครับ สุดยอดเลย ผู้ใดมีโอกาสเบิ่งนะครับเด้อ เขาปักหมุดไว้ใน Google นี่นะครับชื่อร้านว่าหลงป่าคาเฟ่ โอ้ สุดยอดนะครับ นะครับกับพื้นที่ก็ประมาณ หนึ่งงานนะครับ บริเวณจัดสวนประมาณหนึ่งงานแต่ว่าสวยงามมากเลย โอ้สุดยอดนะครับเพิ่มความชื้นปานป่าอเมซอน อ่าคล้ายๆกับวัดภูผาแดนนะครับภูผาแดนอยู่สกลนคร นี่เขาถอดแบบมา มีเฟิร์น อ่าผู้ใดมักธรรมชาติมักความเย็นสบายนะครับ อ่านามาท่องเที่ยวได้นะครับในใจกลางเมืองอุดรธานีถ้าอยู่แถวแถว อ่าหลังโรงพยาบาลนะครับ อยู่แถวแยกวิไลพละ ใกล้ๆวิไลพละนะครับ ถนนอะไรอย่าง ถนน จำแระพอนิยมอย่างนี้แหละครับ ครับวิวสามร้อยหกสิบองศาเลย โอ้อยากอยู่โดนๆ นะครับ มา ที่จริงว่าสิไปเถียงนาคาเฟ่พี่บุญรัก เขาบอกว่าหลงป่าคาเฟ่ในเมืองอุดรงามคักให้แวะมาเบิ่งก่อนนะครับก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับ สุดยอดเลย ย่างเบิ่งทุกซอกทุกมุมกันนะ อันนี้ก็สระเวียนให้น้ำมีปลาคาร์ฟ นะครับหลงป่าคาเฟ่ อาหารเมนู
ไม่รู้ ตอนแรก
อืม
จานแรกมาแล้วครับ มีน้ำปั่น
ผัดปลาหมึกไข่เค็ม
อ๋อผัดปลาหมึกไข่เค็ม สับปะรดปั่น จี๊ดขึ้นสมองเลย เอ้ย คือคุณนายอยู่
หลงป่า
ไปแนว
เมนูที่สอง อันนี้อะไร
สเต็กไก่
สเต็กไก่นะครับนี่คือเจ้าของ
ส่งไปให้พี่ดิดู
โอ้
กินเลยนะนัทอันนี้ก็กินได้นะลูก กินเลยกดกินเลยหลายอย่าง
สเต็กไก่ อันนี้อะไรหมู เอ้ยปลาปลากระพงป่ะ
อืม ปลากระพงหลงป่า
ปลากระพงหลงป่าครับ เมนู signature ของ ครัวหลงป่านะครับ
เมนูของร้านเขาแหละ
เมนูของร้านเขาหลงป่าอยู่ในใจกลางเมืองอุดรนี่อยู่ติดคลอง คลองเจริญของชุมชน อ่าใกล้ๆโรงพยาบาลอุดรธานีใกล้ๆวิไลพละนะครับอยู่ตรงแยก เกือบแยกไฟแดงนะครับเข้ามาทางซ้ายติด คือถนนเลี่ยงเมืองอะครับถนนบายพาส เยื้องๆกับอ่าใกล้ๆกับบขสแห่งที่สอง ผู้ใดลองปักหมุดมาเบิ่งเด้อครัวหลงป่า งามคนกินหลายนะครับ ปลากระพงหลงป่าเบิ่งชิ้นหนึ่งโอ้กินนี่อิ่มเลยครับ ช่วงนี้เขาก็ มาหาถ่ายรูปอยู่ในม่านหมอกนะครับ ร้านหลงป่า ในม่านหมอกเลยครับหลงป่า
เห็น เดินลงมาคนเดียว เห็นน้ำตกเห็นอะไรด้วย น้ำตกสวยอ่ะ มีน้ำคนเยอะ ถ่ายไม่ค่อยได้
เปียกเลยเหรอครับฝนว่าตกก็เปียกเลยแหละ
เปียก
ไปในเวลากลับแล้วเต็มที่ สุดยอด